MamBob Let's go
โอ้ โอ้ดูดินี่ทั้งหมดกี่ตัวคะอ้นขาในเนี้ยณวันเนี้ย
วัน วันนี้ออกมาข้างนอกทั้งหมดสิบแปดตัวครับ
สิบแปดตัว
แปด
อ้อนน่ะเขาเป็นหมาขี้อ้อนใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้
อ้นชอบพันธุ์นี้อยู่แล้ว หรือบังหรือบังเอิญ
พันธุ์นี้เนี่ยคือ เป็นพันธุ์ที่ตอนเด็กเนี่ยเราใฝ่ฝันอยากจะเลี้ยงก็ดู
จักรจี
อ๋อ
พฤติกรรมว่าควรเลี้ยงยังไง
เป็นหมาแบบนั้น
เออตอนแรกมีกี่ตัว
ตอนแรกเริ่ม
ชื่ออะไร
อันนี้โนเอลครับโนเอลไม่
โนเอล
no no
โนเอลมีพิศวาสอะไรฉัน
โนเอล
no no no
อันนี้เป็นตัวผู้หมดเลยหรือตัวเมียหมดเลย
อ่ารวมกันเลยครับเพราะว่ามันก็จะมีช่วงที่
เออ
มีช่วงที่
เฮ้ยโนเอลต้องพิศวาสฉันมีอารมณ์ทางเพศ
MamBob Let's go.